จากคลิปก่อนหน้านี้ที่อาจารย์ได้อธิบายเบื้องต้นไปแล้วว่าดุลยภาพของตลาดคืออะไรก็คือจุดที่ณระดับราคาดุลยภาพก็คือระดับราคาที่ทำให้ปริมาณความต้องการซื้อคืออุปสงค์เท่ากับปริมาณความต้องการขายหรืออุปทานเท่ากันพอดีก็คือณระดับราคา PE และความต้องการซื้อและความต้องการขายณเท่ากับ QE ตรงนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูต่อ เรามาดูเกี่ยวกับกระบวนการปรับตัว กระบวนการปรับตัวเข้าสู่ดุลยภาพโดยอัตโนมัติว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สมมติกรณีที่ราคาสินค้าณปัจจุบันสูงกว่าราคาดุลยภาพ ขอยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเรากำลังจะดูอุปสงค์และอุปทานของสินค้าชนิดหนึ่งก็คือกาแฟสด ณระดับราคาที่กาแฟสดแก้วละ 65 บาทนะคะ 65 บาท ณ ระดับราคานี้ทำให้เกิดดุลยภาพของตลาด นั่นก็คือหมายความว่าผู้ซื้อจะมีความต้องการซื้อกาแฟสดในตลาดรวมทั้งหมด 600 แก้ว ในขณะเดียวกันผู้ขายก็มีความต้องการขายเท่ากับ 600 แก้ว อันนี้เรียกว่าดุลยภาพของตลาดของสินค้ากาแฟสด อันนี้ก็คือเรียกว่า 65 บาท คือราคาดุลยภาพ 600 แก้วก็คือปริมาณดุลยภาพ ต่อมาถ้ามาดูว่าถ้าเรามาดูจุดที่ราคาสินค้าสูงกว่าราคาดุลยภาพ จะเกิดอะไรขึ้น สมมติว่าเราไปดูที่ราคากาแฟสดแก้วละ 100 แก้วละ 100 ซึ่งเป็นราคาที่สูงกว่าราคาดุลยภาพ ราคา 100 ตรงนี้นะคะ เมื่อกาแฟสดแก้วละ 100 ดีมานด์หรืออุปสงค์ ผู้ซื้อเห็นว่ากาแฟมีราคาแพง ผู้ซื้อก็จะมีความต้องการซื้อแค่ 300 แก้ว แต่ในขณะที่ผู้ขายเราก็ต้องดูที่เส้นอุปทาน เส้นอุปทานตรงนี้ผู้ขายก็เห็นว่าราคากาแฟสดเนี่ย ถ้าเขาขายได้เยอะ เขาก็จะมีเงินเข้ามาเยอะ เขาก็อยากที่จะขายเป็น 900 แก้วนะคะ ดังนั้นเมื่อราคากาแฟสดเป็นแก้วละ 100 บาท ผู้ซื้อเนี่ยอยากจะซื้อน้อยลง แต่ผู้ขายเนี่ยอยากจะขายมากขึ้นนะคะ คราวนี้เราลองมาดูการปรับตัว กระบวนการปรับตัวของดุลยภาพของตลาดว่ามีกระบวนการปรับตัวอย่างไร ปรากฏว่าผู้ซื้อมีความต้องการซื้อแค่ 300 แก้ว ผู้ขายมีความต้องการขาย 900 แก้ว ความต้องการขายมากกว่าความต้องการซื้อ เมื่อความต้องการขายมากกว่าความต้องการซื้อ มันจะเกิดภาวะที่เรียกว่า คือมันไม่ใช่ดุลยภาพของตลาดแล้วค่ะ มันจะมีของสินค้าเนี่ยนะคะ สินค้าก็จะเหลือทิ้ง เหลือเกิน เรียกว่าสินค้าล้นตลาด เพราะมันเกิดเป็นอุปทานส่วนเกินขึ้นมา อุปทานส่วนเกินในที่นี้ก็จะเรียกว่า excess supply excess supply ตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ระหว่าง 300 แก้วกับ 900 แก้ว นั่นคือความแตกต่างระหว่าง 900 กับ 300 จุดนี้ก็คือต่างกันอยู่ 600 แก้ว นั่นคือหมายความว่ากาแฟสดเนี่ยล้นตลาดอยู่ 600 แก้ว เมื่อกาแฟล้นตลาดอยู่นะคะ มันก็จะเกิดการปรับตัวของตลาดแล้วค่ะ เพื่อกลับเข้าสู่ดุลยภาพ ณ ขณะนี้ความต้องการซื้อมันน้อยกว่าความต้องการขาย หรือเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่าความต้องการขายเนี่ยมากกว่าความต้องการซื้อ ผู้ขายขายสินค้าไม่ออก เมื่อผู้ขายขายสินค้าไม่ออกแล้วสินค้าเหลือทิ้ง ผู้ขายก็จำเป็นที่จะต้องลดราคาลงมาเพื่อที่อยากจะขายได้มากยิ่งขึ้น การปรับตัวเข้าสู่ดุลยภาพก็คือผู้ขายก็จะค่อยๆ ปรับราคาลดลงมาเรื่อยๆ จากแก้วละ 100 ให้ต่ำกว่า 100 ลงมาเรื่อยๆ เมื่อราคาสินค้าถูกลงตามเส้นลูกศรสีเขียว ตามเส้นลูกศรสีเขียวอันนี้ค่อยๆ ปรับราคาลดลงมา พอราคาลดลงมา สินค้ามีราคาถูกลง ผู้ขายก็อยากจะขายน้อยลง มีความต้องการขายลดลง เพราะว่าขายได้เงินน้อย ไม่อยากที่จะทำของมาขายเยอะ แต่ในทางตรงกันข้าม ผู้ซื้อเนี่ยพอเห็นราคาปรับตัวลดลง ผู้ซื้อก็อยากจะซื้อสินค้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากจุดนี้ก็คือลูกศรสีชมพู ผู้ซื้อก็ค่อยๆขยับปริมาณความต้องการซื้อเพิ่มมากขึ้นจาก 300 ค่อยๆเพิ่มขึ้นไป ในขณะที่ผู้ขายก็มีความต้องการขายน้อยลง ราคาค่อยๆปรับลดลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งในที่สุด จากราคาแก้วละ 100 กลับเข้าสู่ราคาดุลยภาพที่จุด E ตามเดิมคือ ราคากาแฟสดแก้วละ 65 บาท ปริมาณดุลยภาพ ปริมาณความต้องการซื้อและความต้องการขาย อยู่ที่ 600 แก้วเท่ากันพอดี ไม่มีสินค้าเหลือล้นตลาดนะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่ากระบวนการปรับตัวเข้าสู่ดุลยภาพ